เราอยากได้เงิน ได้เที่ยว
ชัดมาก เกียรติยศไม่ต้อง ฉันต้องการเงิน ฉันต้องการเที่ยว
เที่ยว
สองอย่างนี้ งานเครือข่ายให้ได้จริงๆ
ใช่
ใช่
แล้วไม่เคยคือก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักงานนี้เลยนะ ว่ามันมีงานแบบนี้ในโลกมันมีอาชีพแบบนี้ในโลก
หมายถึงธุรกิจเครือข่ายเหรอ
ใช่จริงๆอ่ะจะบอกว่าหลังจากเราชอบปุ๊บอ่ะมีใครมาชวนเราทำหมดเลยนะเราสมัครหมดเลยเพราะว่าหนึ่งมันไม่ยากนี่เข้าไปง่ายมากเลยเส้นทางในการเข้าไปอ่ะ
<laughs> อ่า เออ ครับ
ซื้อของเป็นทำเครือข่ายได้คิดแค่นั้น
ผมชอบคำนี้ใครซื้อของเป็นทำธุรกิจเครือข่ายได้เพราะได้ข่าวมาว่ามีได้เงินหลัก10
เออ อืม
ล้านจากธุรกิจอินดีม
<laughs> ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
เป็น10 ล้านเลยเหรอ
5 ปีนะคะ
ครับ
อันนี้ตกใจมากมีอยู่เดือนนึงเลยอะที่แบบว่า มานั่งนับยอดรับรายได้เดือนนั้นล้านกว่าบาท
เดือนเดียวเดือนนั้นเดือนเดียวคว้าไปล้านกว่าบาท
ใช่ขนลุกแบบ มัน
นี่คุณทำงานถูกกฎหมายอยู่ใช่ไหม
เออ แล้วแบบ
ผมยศจันทนเสวีครับ นักธุรกิจที่มีรายได้เดือนละ1 ล้านบาทติดต่อกันมามากกว่า5 ปีจากอุตสาหกรรมมหัศจรรย์ที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่าย สปอตไลท์ของเราในวันนี้ครับผมเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เธอมีความต้องการจะทำธุรกิจเครือข่ายเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ก็ต้องกราบเรียนว่าเธอเป็นมือใหม่มากๆเลยนะฮะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนี้แต่ความสำเร็จไม่ธรรมดาเลยจริงๆกับการคว้าความสำเร็จด้วยรายได้มากกว่า10 ล้านบาทติดตามชมกันครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับมีแตงนะฮะ ผมเรียกว่ามีแตงคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันแต่ว่าเราสนิทกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วผมก็เรียกคำว่ามีแตงมานานละเดี๋ยวแนะนำตัวให้กับทางผู้ชมได้รู้จักกันก่อนมีแตงชื่อจริงนามสกุลแล้วก็อายุหน่อยจ้า
อภิญญาพิมพ์เสนค่ะอายุ53ปีค่ะ
จริงดิ
อีก7 ปีได้เบี้ย
เรียกคนชรา
<laughs> เบี้ยสวแล้วค่ะ
โอเค
อืม
ฮะตอนนี้ผมขออนุญาตเรียกมีแตงแล้วกันนะครับมีแตงอยู่จังหวัดไหนฮะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่เชียงใหม่ค่ะ
อยู่เชียงใหม่แต่จริงๆแล้วพื้นเพเป็นคน
ใช่ นครศรีธรรมราช
ใต้
เป็นคนใต้
ใช่ไหมเป็นคนใต
<laughs> ไม่ตาย
้ ไม่ตายนะฮะโอเคแล้วแต่ตอนนี้ไปอยู่เชียงใหม่ละ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีละ เดี๋ยวก่อนที่จะมารู้ถึงเรื่องราวต่างๆนานาขอถามความสำเร็จก่อนนะครับที่วันนี้แสงสปอตไลท์ของ Spotlight TV เราเนี่ยฉายลงมาที่มีเนี่ยเพราะได้ข่าวมาว่ามีได้เงินหลัก10 ล้านจากธุรกิจอินดีม
ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
เป็น10 ล้านเลยเหรอ
5 ปีนะคะ
ครับภายใน5 ปี
5 ปีใช่
10 ล้านแต่มันมีหัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ตรงที่ว่า มีแตงเป็นมือใหม่ในธุรกิจเครือข่าย
ถูกต้องค่ะเป็นงานแรกที่ทำแบบ full time
คือนี่คือเครือข่ายที่ทำ full time ตัวแรกเลย
ใช่ค่ะ
ก็เป็นมือใหม่จริงๆอ่ะ
ใหม่มาก
ใหม่มากๆอ่ะก่อนที่จะเข้ามาเป็นนักธุรกิจเครือข่าย เริ่มทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่ครับของมี
เริ่มทำงานจริงๆเป็นคนชอบทำงานมากทำงานตั้งแต่ตอนเรียน
อืม
ค่ะตอนเรียนก็ไปสมัครบริษัททัวร์เป็น staff ทัวร์ก็คือไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
มันต้องมีแรงจูงใจ
ชอบเที่ยว
ชอบเที่ยวคือเข้าใจว่าถ้าเกิดทำทัวร์เนี่ย
ใช่ ได้เที่ยว
ฉันจะได้เที่ยว
แม่น <laughs> แม่นเจ้า
อ่า ก็เลยแบบเอาทัวร์ก็ทัวร์ละทำตั้งแต่เรียนเลย
ใช่ค่ะ
ฮะแล้วอยู่ในวงการทัวร์นานไหมฮะ
ก็จบ
เรียนจบ
ค่ะ
แล้วทำอะไรต่อ
เรียนจบมาก็ช่วงนั้นจบมาไปขายประกัน
ขายประกันก็เอา
ขายประกันเพราะว่า
เออ
คือมีญาติทำอยู่
ครับ
ค่ะเป็นประมาณหัวหน้าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามันดีแบบโน้นรายได้ดีได้เที่ยว
อ่า เออ
มาเรื่องเที่ยวมาอีกแล้ว
เที่ยวอีกแล้วคืออะไรได้เที่ยวเนี่ยฉันชอบ
<laughs> ก็ไปสมัครก็ทำคุณวุฒิแรกที่ได้ไปเที่ยวเลยก็คือฮ่องกงกับประกันชีวิต
อืม ก็ได้เที่ยวจริงๆแล้วต่อจากนั้นอีกอะ
ใช่ ต่อจากนั้นก็คือเราเริ่มรู้สึกว่า
มี
ไม่ต้องดูแลใครดีกว่า
อ๋อคือฉันน่ะชอบเที่ยวแต่ฉันไม่ได้หมายถึงว่าฉันน่ะชอบไปดูแลคนไปเที่ยว <laughs> อ๋อโอเค
ฉันชอบเที่ยว ถูก อ่า
ก็ทำงานทำงานต่อ
หลังจากนั้น ใช่ก็ไปสายไปเป็น AE บริษัททีวีรายการทีวี
AE คืออะไรฮะ
AE คือ Account Executive
ขายโฆษณา
ขายโฆษณาทีวีรายการใช่
ใช่ไหม ก็คือ เดี๋ยวนะตอนนี้มีทำงานมาเนี่ยไม่ซ้ำแล้วนะ
<laughs> หนึ่งสองสามใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วยังทำอะไรอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่
ทำไมต้องทำงานเยอะขนาดนั้นน่ะ
มันเหมือนตอนแรกอ่ะเราเริ่มจากการค้นหาตัวเองเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราชอบอะไร
อ่าฮะอ่าฮะ
รู้แต่ว่าเออถ้าเกิดได้เดินทางได้เที่ยวได้คุยกับคน
คือเป็น ส่วนตัวผมเองนะครับผู้ชมคือ
คุยกับคน
<laughs> ผมรู้จักมีเนี่ย
ค่ะ
ผมรู้จักเพราะว่ามีเป็นคนเข้ากับคนง่ายมาก
อืม
คือเจอหน้ากันครั้งแรกนี่เหมือนเรารู้จักกันมาเป็น10 ปี ก็คือรู้เลยว่าอุปนิสัยส่วนตัวของมีเนี่ยชอบในการที่จะพบเจอผู้คน
แม่น
อืม
อืม
ก็เลยได้ค้นหาตัวเองด้วยการทำงานหลายๆที่
ใช่ แต่ข้อดีก็มีนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รู้จักคนเยอะมาก
ยังไง
ในหลากหลายอาชีพด้วยนะ
สายสัมพันธ์ connection
ใช่
ได้ connection มาหลากหลายเลย
เยอะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ยังคงทำแบบนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว เรามาเจอเครือข่ายได้ยังไงฮะอย่างนี้
ได้ไปรู้จักคือจะบอกว่า <laughs> แม่แฟน
อ่าฮะ
อ่ะเขา ติดคุณสมบัติ ได้ไปเที่ยวเมืองนอก
ของบริษัทเครือข่ายหนึ่ง
หนึ่ง
ซึ่งตอนนั้นมีทำอะไรอยู่
ก็ทำงานประจำนี่แหละ
อ๋อคือก็ผันตัวมาเองเป็นพนักงานประจำละคราวนี้
ใช่ใช่
แต่ว่า เฮ้ยถ้าผมจำไม่ผิดพนักงานประจำของมีเนี่ยเป็นระดับหัวหน้าแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเป็นคือตำแหน่งสูงเลยล่ะผมจำได้
ใช่ค่ะ ดีดีใช้ได้ใช่
แล้วก็
ไปเที่ยวกับเขาใจแตกเลย
ไปเที่ยวกับเขาด้วย เออ
ใจแตกเพราะว่ามีความรู้สึกเอ้า คือแบบ ได้ไปดูตั้งแต่การเดินทางการขึ้นเวทีอะไรทุกอย่างของเขาอะแล้วทำไมแบบได้เยอะขนาดนี้
แต่ตอนนั้นตัวเองยังไม่ได้ทำ
ไม่ค่อยรู้จักเครือข่ายด้วย
เป็นงานใหม่สำหรับเรา
ใช่แต่ว่าจากการคลุกคลีกับเขาอะเพราะไปยุโรปเนาะไปนานหลายวัน คลุกคลีกันมาจนแบบว่าเออมันก็ไม่แบบ ไม่ขี้เหร่อะ
อืมอืมอืม
อืม ก็ตั้งเป้าไว้ในใจว่าถ้าวันหนึ่งอะ มันจะเป็นงานสุดท้ายที่ฉันจะทำ เครือข่าย
อ๋อ
มันไม่ค่อยมีนะคนที่แบบอยากทำขนาดเนี้ย
อ๋อคือผมกำลังจะบอกเลยว่า จากประสบการณ์ผมเกือบ30 ปีในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีใครที่ออกมาบอกว่าฉันอยากทำเครือข่าย
<laughs> อืม
อาจจะมาจากแรงกดดันตรงนั้นโอกาสตรงนี้แต่ของมีนี่คือหลังจากที่ได้ไปเห็นชีวิตของคนสำเร็จ
ใช่
คือต้องบอกว่าคนคนนั้นที่มีเห็นนะบังเอิญเขาเป็นผู้ประสบความสำเร็จด้วย
ใช่แล้วก็มันเกี่ยวกับระยะเวลาด้วย
อือหือ
จากคนคนหนึ่งปีที่แล้ว โคตรจนอ่ะ
อืม
อืมพออีกปีหนึ่งไปขึ้นเวทีอุ๊ย
เขาก็ร่ำรวยขึ้นมาได้
ใช่ชีวิตเปลี่ยน
เราเห็น เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ Amazing
ใช่
อ่า
เราไม่ได้อยากขึ้นเวทีเราอยากได้เงิน
อ่าอ่า
ได้เที่ยว
ชัดมาก เกียรติยศไม่ต้อง ฉันต้องการเงินฉันต้องการเที่ยว
เที่ยว
สองอย่างนี้เอองานเครือข่ายให้ได้จริงๆ
ใช่
ใช่
แล้วไม่เคยคือก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักงานนี้เลยนะ ว่ามันมีงานแบบนี้ในโลกมันมีอาชีพแบบนี้ในโลก
หมายถึงธุรกิจเครือข่ายเหรอ
ใช่
จริงดิ
จริง
คือเราทำมาเยอะแยะมากมายแต่เราก็ไม่เคยรู้ฮะเราเคยได้
คือแบบ หนูเนะมาก ไม่เคยมีคนมาชวนมากกว่า
ไม่เคยมีคนมาชวนโอเค
ใช่ อืม
ก็อาจจะเคยได้ยินมาบ้างแต่ว่าไม่เคยเข้าไปสัม่ผัสเลย
ใช ใช่
หลังจากที่เห็น บุคคลที่เราใกล้ชิดประสบความสำเร็จได้ไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนา
อืม
เราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นงานที่เราอยากจะทำละ
ใช่
พยายามจะไขว่คว้าหามัน เริ่มได้เข้ามาในธุรกิจเครือข่ายตัวแรกด้วยตัวเอง ยังไงฮะ
ด้วยตัวเองก็คือจริงๆอ่ะจะบอกว่าหลังจากเราชอบปุ๊บอ่ะมีใครมาชวนเราทำหมดเลยนะเราสมัครหมดเลยเพราะว่าหนึ่งมันไม่ยากนี่เข้าไปง่ายมากเลยเส้นทางในการเข้าไปอ่ะ
เออ เออ ครับ
สินค้า
อืม
ทุกที่เหมือนกันหมดเลยคือสินค้าออกมาแบบดีอะเพราะว่าทำมาแข่งกันแล้วก็ชอบซื้อเพราะฉะนั้นนะใครชวนสมัครชวนซื้อซื้อ
ครับ อืม
แต่ยังไม่ได้เข้าไปทำ เพราะ
ตอนนั้นในความเห็นของมีคือการทำธุรกิจเครือข่ายไม่ได้ยากชอบช้อปปิ้ง
ถูก
ทำได้แล้ว
ใครซื้อของเป็นทำเครือข่ายได้คิดแค่นั้น
เออผมชอบคำนี้ใครซื้อของเป็นทำธุรกิจเครือข่ายได้
เออ อืม
ง่ายๆเลยเออก็จริงเออก็เข้ามาร่วมได้ละแต่
อืม เออ ก็เข้าใช่
ยังไม่ได้ลงไปในเนื้องานเลย
ใช่คือโลกเออมันก็สวยๆเนาะแบบ
แค่เข้า
<laughs> โลกสวยๆว่าเออมันก็ไม่น่าจะยาก
เออใหม่ ใหม่จริงๆนี่มือใหม่แบบป้ายใหม่เลยนะ
อืม ใช่ก็ไม่ยากฉันทำได้
เออ แล้วเริ่มเข้าไปในเนื้องานยังไง
เริ่มเข้ามาจากจริงๆอ่ะงานแรกก็มีคนมาชวนเนาะ
ฮะ
อัพนี่แหละมาชวน
จ้า
มาชวนเสร็จก็คือเริ่มทำพอเริ่มทำมันก็สนุกนะ
ครับ
เออคือเราอ่ะเป็นคนที่แบบถ้าสมมุติว่าอย่างทำตัวเนี้ยก็ศึกษาตัวเนี้ย
อืม
อืมแล้วก็ไปบอกตัวเนี้ยแล้วก็ผลมันก็ออกมาคนก็ตอบรับ
ด้วย connection เราด้วย
ด้วย
connection เราก็เยอะด้วย
ด้วย
ด้วยความที่ว่าเราก็เป็นคนเข้ากับคนง่ายด้วย
แม่น
เออคือไปที่ไหนเราก็คุยกับทุกคนอ่ะ
อืม ใช่
ก็แค่นำเสนอออกไป
ใช่เขาซื้อ
เขาซื้อ
อ่าแต่เขาก็ไม่ได้ทำต่ออืม
อืม อืมคือตอนนั้นเป็นเรื่องส่วนบุคคลอยู่
อ่า
ที่เราขยายงานออกไปได้ด้วยตัวเอง
ใช่เราทำด้วยความสนุกเพราะว่าเราไม่มีบวกไม่มีลบไม่มีอะไรเลย
ยังไม่ได้พูดถึงการแบบดูแลทีมโน่นนั่นนี่คือยังไม่รู้ว่ามันลึกขนาดนี้
ใช
อ่ะเฮ้ย่มันมีรายละเอียดขนาดนี้ด้วยเหรอเราไม่รู้
อืม อืม
นี่มือใหม่แต้ๆฮะ
แม่นค่ะ
<laughs> มือใหม่ของแท้ซึ่งคราวนี้พอเราเริ่มอยู่ เริ่มได้รับผลประโยชน์มากขึ้นจากการอยู่ในธุรกิจเครือข่ายเราเริ่มได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไหม
เริ่มจริงๆอะตั้งแต่งานแรกเลยนะจะบอกว่าคือทำแค่ไม่กี่เดือนแต่ว่าเอ้ยได้หลักแสนว่ะ
อืม
เฮ้ย มันไม่ธรรมดา
หอมหวานน่าดู
เออแต่มันก็แบบพังทลายนิดหน่อยเพราะบริษัทเขาไปต่อไม่ได้เนาะ
ฮะ นั่นเป็นเรื่องของบริษัทนะ
อืม ใช่แต่เราไม่เราต้องไปต่อเพราะว่าเรามาแล้วว่าเราอยากทำอันเนี้ย
คือเราอ่ะไม่ได้รู้สึกไม่ดีกับธุรกิจอุตสาหกรรมเครือข่าย
อืมยังรู้สึกดีอยู่
เพียงแต่ว่าตัวบริษัทนั้นเขาไปต่อไม่ได้เท่านั้น
ใช่
เราก็โอเคก็ต้องยอมรับมันแล้วก็ไปต่อ
อืม ใช่
ก็เข้าสู่ธุรกิจที่สอง
ที่สองก็คนเดิมอะค่ะมาชวน
ครับผมไปชวนอีกแล้วฮะ
<laughs> ก็ด้วยความรู้สึกว่าแต่ว่าจริงๆนะก็คือภาวนาอยู่นะว่ามันยังไม่ได้ตอบโจทย์อะ
อืม ฮะฮะ
โจทย์เราก็คือแบบมันสูงกว่านั้นมันใหญ่กว่านั้น
อืม
เอออย่างหนึ่งเลยก็คือว่าจริงๆนะมันก็มีสองส่วนนะที่ทำเครือข่ายอะสอง มีคนชอบมายืมตังค์
คนชอบมายืมตังค์
ใช่แล้วบางทีอะเราให้เขาได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืม
แล้วในใจอะก็คิดเสมอว่าถ้าเกิดว่าวันที่เราแบบไม่มีให้คนยืมอะเรารู้สึกทุกข์
อืม เป็นคนแปลกๆนะเราเนี่ย
เออแต่งั้นก็ทำอะไรที่สามารถชวนคนมาทำด้วยได้ดีไหม
แทนที่จะให้ยืมเป็นสตังค์
อืม ถูก
แทนที่จะเอาตกปลาให้เขากิน
อืม
ให้คันเบ็ดเลยดีกว่า
ใช่
ก็ชวนกัน
มันก็ปิ๊งมาตั้งแต่อันแรกแล้วว่าอันเนี้ยเราสามารถชวนคนได้
อืม
ถ้าเกิดเราทำได้คนอื่นก็น่าจะทำได้อืม
อืม แล้วก็เริ่ม
ก็เลยไปต่องานที่สอง
เป็นอินดีม
ใช่
ครับก็คือธุรกิจอินดีมนี้เอง
ใช่ ถึงปัจจุบัน
อะไรได้รวมก็เกิดขึ้นเป็น10 ล้านบาทเหมือนกัน
10 ล้าน อันนี้ตกใจมาก เพราะว่าคือ <laughs> มันรับไม่ทันเนาะบางทีแบบเราก็คาดหวังแค่แบบนิดๆหน่อยๆแต่ว่าบังเอิญว่าธุรกิจแบบมันไปได้ดีทีมดีทุกอย่างดีหมดเลย
อืม ในฐานะมือใหม่คนหนึ่งนะผมต้องบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับโชคหรอกมันเกี่ยวกับความตั้งใจแล้วก็วิธีการทำงานครับ คือเหมือนกับอย่างตอนที่ผมได้ทำงานร่วมกับมีแตงเนี่ย แกจะมีการซึมซับค่อนข้างไว ครับด้วยความที่ไม่มีอคติกับอะไรเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายเลย
ใช่
ครับพอแนะนำอะไรไปก็พร้อมจะเอาไปปรับปรุงพัฒนาแล้วก็ลงให้กับทีม
อืม ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้มันโดนด่ามาค่ะ
ใครนะช่างกล้า ใครจะไปกล้าด่ามี
ก็คือคำหนึ่งที่จำได้แม่นมาตั้งแต่งานแรกเลยก็คือเราต้องรู้จริงในสิ่งที่เราทำ
ครับ
เออถามได้ตอบได้อับดุลเอ้ยเอ้ยอย่างนี้เลยนะ <laughs> ก็เลยงานที่สองก็เลยแบบ ช่วงแรกเลยอะในการทำงานก็คือว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนอยู่กับ YouTube อยู่กับคลิป40นาทีฟังแบบ คือเป็นร้อยรอบอะ
คืออย่างนี้เดี๋ยวคนดูจะงงคือมันมีอยู่ช็อตหนึ่งนะฮะที่เราทำธุรกิจด้วยกัน
อืม ใช่
เสร็จเรียบร้อยปั๊บผมก็ไปสอนงานมีนั่นแหละ
ก็ถาม
เสร็จเรียบร้อยผมก็ทำไมมีถึงยังไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่จำไง
อ่า
อืม
ก็เลยลองฮะผมก็เลยลองถามคำถามเกี่ยวกับธุรกิจตัวนั้นนะกับมีถามหนึ่งแกก็ตอบไม่ได้ถามสองแกก็ตอบไม่ได้
อืม เพราะว่า
สามสี่ห้าแกก็ตอบไม่แกตอบเลยไม่ได้เลย
<laughs> สารภาพบาปคือตอนนั้นน่ะทำงานประจำแล้วก็คิดว่าเออใช้งาน upline ได้
อ่า
เออ
มันเป็นธุรกิจ upline
คือไม่ได้คิดอะไรกะว่าเออเรา
<laughs>
ส่งคนมา up อีอีอีอ่ะ
ซึ่งวันนั้นผมก็เลยได้มีการบอกมีไปบอกว่าถ้าอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยทำอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก
เขา ไม่อะพูดแรงกว่านั้น
<laughs> เราก็ออกสื่อเราก็พูดให้มันก็ซอฟต์ๆหน่อย
<laughs> อ๋อโอเค
ฮะ ก็พยายามบอกให้ได้เรียนรู้ครับ
อืม
ซึ่งวันนั้นก็เป็นวันที่เรียกว่าพลิกชีวิตมีเลย
พลิกชีวิตคำพูดคือใครจะทำกับมีถ้าถามอะไรก็ตอบไม่ได้เจ็บไหมเจ็บเจ็บมากกูไม่เคยโดนใครดูถูกขนาดนี้โอเคถือว่าแบบมันก็เป็นแรงผลักดันเนาะรู้ว่าเขาก็หวังดี
ครับ
อืม
ผมพูดด้วยน้ำเสียงประมาณแบบนี้ว่ามี
เออแรง
ใครมันจะไปทำธุรกิจกับมีวะ
หน้าไม่ใช่อย่างนี้หน้าเข้มกว่านี้
<laughs> ถ้าถามอะไรก็ตอบไม่ได้เนี่ย
อ่า
แล้วก็เหมือนกับไปจุดประเด็นในใจตัวเองเลยว่า
ใช่เราอาศัยพึ่งคนอื่นมากเกินไปแล้วก็เลย get อันดับสองว่าอ๋อรู้ต้องรู้
อืม
ถ้ารู้ว่าถามอะไรมาตอบได้ก็คือ เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้คนที่เราไปชวน
ครับ
อืม
ซึ่งมันก็เห็นผลจริงๆ
เห็น
ครับรายได้ที่เกิดขึ้นก็คือก็พุ่งทะยานจริงๆ
ใช่
แต่ก็คือผ่านขั้นตอนการเรียนรู้ที่เราไม่เคยมีมาก่อน
คือเรียนถามว่าเรียนเยอะเรียนเยอะจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วก็ชวนคนอ่ะเยอะมากตอบรับมา200-300คน
อืม
ที่แนะนำเองอ่ะประมาณ 300คน200
ครับ
ถึง 300คน
ก็จากความรู้ที่เราได้ศึกษานั่นแหละ
ใช่พอรู้ว่า คนอ่ะนะพอรู้เนี่ยมันจะร้อนวิชาเออคือพอร้อนปุ๊บก็คือไปชวนไม่สนใจว่าเอาไม่เอาเรื่องของเธอหน้าที่เป็นเรื่องของฉันแค่นั้นเองมันคือหลังจากเก็ตเรื่องเครือข่ายเนี่ยว่า
<laughs> อืม อืม
ซื้อกินใช้บอกต่อ
แค่นั้น
ไม่ได้ขายด้วยนะ
อืม
อืม
แค่นั้นก็
ใช่
อยู่ดีๆเงิน10 ล้านก็เข้าบัญชี
ใช่
ครับความรู้สึกตอนที่แบบเฮ้ย10 ล้านจริงเหรอวะนี่
มันมีอยู่เดือนนึงเลยอะที่แบบว่า มานั่งนับยอดรับรายได้เดือนนั้นล้านกว่าบาท
เดือนเดียวเฉพาะเดือนนั้นเดือนเดียวคว้าไปล้านกว่าบาท
ใช่ขนลุกแบบ อืม
นี่กูทำงานถูกกฎหมายอยู่ใช่ไหม
เออ แล้วแบบเราไม่ได้คนเดียวอะทีมงานก็คือได้กันทุกคนเลยอะมันรู้สึกเออนะมันก็
อืม ตอบโจทย์
ตอบโจทย์แล้วก็ได้เที่ยวได้ทำได้เงินได้ช่วยคน
ได้ไปทุกประเทศที่ผมไปมีไปหมด
ไปหมด
ครับคว้ามาทุกทริปเลยเหมือนกัน
ใช่
ทั้งเที่ยวที่เคยอยากเที่ยว ทั้งเงินเยอะๆที่เคยอยากได้
ใช่
ตอบโจทย์แล้ว
ตอบโจทย์แล้ว
อืม
แล้วก็มันก็แต่มันยังไม่ตอบนะเพราะว่า
อืม
จุดหนึ่งก็คือว่าเราอะอยากให้คนที่เราชวนหรือว่าคนที่เรากำลังจะไปชวนอะไรแบบเนี้ยส่วนใหญ่เลยอะ ที่ไม่มา
อืมเขา
เอาที่ไม่มาก่อน
อ่า
เธอเก่งเกินไปเธอทำได้เพราะเธอืเก่งตอนนี้นะบอกเลยว่าคือเครือข่ายไม่ใช่งานที่ยากแต่เป็นงานที่ต้องทำปลูกต้นไม้ยากกว่า
อ ม อืม
ขุดดินมือดำคือแบบไม่สวย
อ๋อฮะ
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้แค่ออกไปคุยกับคนอ่ะ ก็คือ
เออ
เอากับไม่เอา
แค่นั้น
แค่นั้นเอง
แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเราก็แค่ทำหน้าที่ของเรา
ใช่ทำไม่ได้แอปก็บอกว่ากลับไปจนเหมือนเดิม
แค่นั้นเอง
ใช่
ยังไงความจนก็รออยู่โธ่กลัวอะไร
ทำ <laughs> เกิดมาก็จนกลับไปจนอีกก็ไม่เป็นไร
เออถ้าทำได้มันก็รวยไงถ้าทำไม่ได้มันก็จนก็จนก็จนอยู่แล้วอะฮะ
ใช่ ใช่อย่างพอจะท้อขึ้นมาเนาะมันก็มีแหละช่วงขี้เกียจช่วงท้อช่วงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็กลับไปจนไม่เอาอ่ะ
ความรู้สึกพวกนี้มันก็จะกลับมาหาเราแล้วเราก็อยากจะส่งต่อความสำเร็จเนี้ยอารมณ์ความรู้สึกของความสำเร็จเนี้ยให้กับคนในทีม
ใช่ แค่ไม่อคติ
แค่ไม่อคติ
จริง
อืม
แค่นั้นเอง
คือหลายๆครั้งที่เราไปชวนก็จะเจอคนปฏิเสธเมื่อกี้บอกว่าไงนะเธอเก่งเกินไป
เธอเก่งเกินไป
อืมมีอะไรอีกไหมที่แบบโดนบ่อย
ก็มีแค่เรื่องเก่งนี่แหละว่าเป็นเพราะเราเก่งแล้วก็เป็นงานอย่างวันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นงานที่เขาไม่ถนัด
ๆเขาไม่ถนัด
ไปคุยกับคนหนึ่งคนบอกว่าเขาไม่ถนัด
อืม
โดยที่ยังไม่ได้เปิด ว่ามันเป็นยังไงหรอเนื้องานเป็นแบบไหน
ยังไม่ได้คิดจะรับฟังเลยด้วยซ้ำ
ใช่แต่ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าอย่างเราเคยเป็นมาก่อน
อืมอืมอืม
เมื่อก่อนใครมาชวนเราก็ไม่อ่าน
คืออย่างนี้นะครับทุกท่านผมอยากให้พวกเราได้ลองตั้งสติฟังมีดีๆนิดนึง
ตั้งสติ
คือเธอเป็นคนที่ อยากทำธุรกิจเครือข่าย
อยากทำ
คือเพราะว่ามองเห็นผลลัพธ์ปลายทางของการทำ จริงๆนะ
ใช่
คือไม่มีอะไรซับซ้อน
อืม
ทุกอย่างคือ พื้นๆถ้าซื้อของเป็นทำได้ทำได้แค่นั้น
อืม
แล้วหน้าที่ของเราทำง่ายด้วยไม่ได้ยาก
อืม อืม
เมื่อก่อนหน้านี้ไม่รู้ทำไงต้องรู้ก็เรียน
เรียน
แค่นั้น
โอ้แต่ว่าบางอาจจะต้องด่าก่อน
ต้องโดนด่านิดนึงฮะ
ถึงจะเรียน
ไม่งั้นไม่ยอมเรียน
ขอแชร์หน่อย
อ่ะวันนี้ได้ประโยชน์มากๆเลยเดี๋ยวก่อนจากกันฮะอยากจะให้มีได้ฝากถึงคนที่แบบอาจจะกำลังมองหาอาชีพหรือ ยังไม่ได้พึงพอใจกับอาชีพตัวเองหรือ
อืม
อาจจะกังวลกับธุรกิจเครือข่ายอยู่
อืม
ว่ามีความเห็นยังไงอยากจะเล่าให้เขาฟัง
คือต้องถามตัวเองก่อนว่าอยากได้อะไรไม่ต้องค้นหาอะไรเลยนะถามก่อนว่าอยากได้อะไรทำงานทุกวันนี้เพื่ออะไรเพื่อเงิน
อืม อืม
อะไรที่มันจะให้เงินเราได้เยอะ เร็ว
อืม
ทันเวลาไม่ต้องมานั่งงมเข็มไปรับจ้างทำโน่นทำนี่เพื่อรับเงินแล้วก็เดือนต่อเดือนซึ่งมันไม่พอคือชีวิตอ่ะมันเร็วมากเลยนะ
ครับ
เราอยู่กับคนที่แบบล้มหายตายจากไปอ่ะ อยากทำอะไรรีบทำ
ไม่ต้องเสียเวลาค้นหาให้มากนะ
ใช่แล้วมันเรียนได้ ยังไม่เป็นคือแบบว่าจะบอกว่าออนไลน์ออฟไลน์ไม่รู้จักด้วยนะ
เออ
<laughs> รู้แต่ว่าโอเคถ้ามีให้เรียนฉันเรียนมีให้ทำฉันทำ
อืม
แล้วก็ทำไปตามนั้นอะ ไม่ต้องแบบไปข้าม step ด้วยนะค่อยๆไปหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ย
ซึ่งรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายมัน support เรื่องเหล่านี้ทั้งหมดเลย
ใช่มีสอนอ่ะ
เขาเตรียมไว้ให้หมดแล้วแค่ว่าจะพาตัวเองมาก้าวข้ามอีอคติของตัวเองเนี่ยแหละ
จริง
ให้ได้ก็พอ
จริง
แล้วเราก็ประสบความสำเร็จได้กันทุกคน
อันนี้5 ปี
เอาจริงๆนี้คนที่มีรายได้ไม่ต้องหลัก10 ล้านหรอกครับเอาแค่แบบหลักแสนในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยถือว่าเป็นคนมหัศจรรย์แล้ว
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเป็นงานที่ใช้วินัยในตัวเองสูงที่สุดในโลก
อืม
มันสูงกว่าการเป็นเจ้าของกิจการ เพราะไม่มีใครมาบอกให้คนเครือข่ายลุกออกไปทำงานจากเตียงครับ
อืมมันอยู่ข้างใน
มันอยู่ที่ตัวเราเองหมด
จริง
ครับมันจึงเป็นงานที่ต้องใช้วินัยสูงที่สุดในโลกเพราะงั้น ผมให้เปรียบเทียบอย่างนี้ครับให้เปรียบเทียบว่าถ้าวันนี้ทุกๆท่าน กำลังพยายามจะทำธุรกิจเครือข่ายให้สำเร็จ มันไม่มีหรอกคนใหม่คนเก่า มันมีคนที่มีวินัยกับไม่มีวินัย ฮะถ้ามีวินัยยังไงคุณก็สำเร็จ
อืม
ถ้าไม่มีวินัยเก่งกว่านี้ให้ตายยังไงคุณก็ไม่ลุกออกจากที่นอน
นี่มีบ้างไม่มีบ้าง
ก็จะได้ลุ่มๆดอนๆเฮ้ยแต่10 ล้านไม่ธรรมดา
<laughs> โอ้ยหลังจากนี้เขาจะมีวินัย100% อืม
ครับแล้วไม่ใช่แค่นี้ฮะ ตอนนี้ชีวิตของมีคือเอาความสำเร็จของอินดีมไป สร้างกิจการต่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตอนนี้มีร้านข้าวแกงมีร้านอาหาร
ใช่ ใช่
อยู่ที่เชียงใหม่ด้วย
ใช่ ก็คือจะบอกว่าไปทำงานที่รักหลังจากเอาเงินก่อนก็ได้นะเออก็คือหลังจากมีเงินนะเราจะทำอะไรก็ได้
คือฉันอยากจะเปิดร้านกาแฟฉันก็เปิดฉันอยากเปิดร้านขายข้าวแกงฉันก็เปิด
ใช่เพราะว่าอาชีพพวกเนี้ยมันยังไงมันก็ต้องมีล้ม
ก็คือ อ๋อมันก็ต้องมีวันที่มันได้กับไม่ได้
ใช่ ใช่มีได้กับไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยก็เราก็มีอะไรมา support เรา
มีท่อน้ำเลี้ยงที่ดี
ใช่
เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ต้องกล่าวเรียนอย่างนี้ครับว่าอย่าง การเป็นพนักงานของมีก็ไม่ใช่พนักงานระดับล่างครับก็อยู่ในระดับ หัวหน้างานที่ครั้งแรกที่ผมรู้จักมีเนี่ยมีเป็นหัวหน้างานที่คนแบบผมเอื้อมไม่ถึงด้วยซ้ำ
ไม่หรอก
จริงๆแล้ว พอได้มาร่วมงานกันเราก็เลยมารู้ว่าอ๋อ ความใฝ่ฝันของคนเรานี่มัน คิดแทนกันไม่ได้จริงๆใครจะไปคิดนะว่าหัวหน้างานระดับนั้นเงินเดือนระดับนั้นจะอยากทำธุรกิจเครือข่าย
อยากทำ
เราไม่รู้ฮะ ทางเดียวที่ผมจะรู้ท่านจะรู้ ว่าคนที่ท่านกำลังจะไปชวนเขาอยากทำเครือข่ายไหม
ต้องลองชวน
ก็แค่ต้องลองชวนดู
ก็เขาก็แค่ชวนอ่ะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
ไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องไปดีไซน์ว่าเขาจะปฏิเสธไหมทำหน้าที่ของตัวเองแค่ชวน
ใช่ ได้มีคำหนึ่งอัพก็คือจริงๆอ่ะจะบอกว่า อย่างที่พูดมาว่าทำไมถึง get จากประโยคแค่นิดเดียวเหมือนหนังสือหนึ่งเล่มมา100หน้า
ครับ อืม
บางทีอ่านไปแค่2หน้าแต่บังเอิญว่า get กับอีหน้าที่2เนี่ย
อืมอืม หนังสือทั้งเล่มมีมูลค่าแล้ว
ใช่ก็ไปต่อได้เลย
ขอให้แม้แต่บรรทัดเดียวก็มีค่าต่อ
ใช่มันอาจจะเป็นทางลัดของคนซาดิสค่ะ
อืม <laughs> โอเควันนี้ต้องขอบคุณพี่แตงมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
แล้วก็สำหรับทุกๆท่านนะฮะที่ได้รับชมสปอตไลท์ดวงพิเศษของเราในวันนี้เห็นไหมเห็นความน่ารักนะครับเห็นความที่เรียกตัวเองว่ามือใหม่เห็นการ ทำงานมากมายหลากหลายอาชีพและที่สำคัญครับค้นพบตัวเองจนได้ครับว่างานที่จะตอบโจทย์ความร่ำรวยและท่องเที่ยวเนี่ยคืองานธุรกิจเครือข่ายนะฮะเพราะฉะนั้นครับนี่เป็นอีกหนึ่งทางที่ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกๆท่านถ้ามีวินัยมากพอ ใครก็สำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้เหมือนกับมิแตงของเราในวันนี้นะฮะและอย่าลืมนะครับเตรียมตัวเองให้พร้อมนะเพราะว่าสปอตไลท์ของเราดวงต่อไปอาจจะกำลังส่องไปที่ทุกท่านผมยศจันทนเสวีครับสวัสดีครับ
คือต้องถามตัวเองก่อนว่าอยากได้อะไรไม่ต้องค้นหาอะไรเลยนะถามก่อนว่าอยากได้อะไรทำงานทุกวันนี้เพื่ออะไรเพื่อเงิน
อืม อืม
อะไรที่มันจะให้เงินเราได้เยอะ เร็ว
อืม
ทันเวลาไม่ต้องมานั่งงมเข็มไปรับจ้างทำโน่นทำนี่เพื่อรับเงินแล้วก็เดือนต่อเดือนซึ่งมันไม่พอคือชีวิตอ่ะมันเร็วมากเลยนะ
ครับ
เราอยู่กับคนที่แบบล้มหายตายจากไปอ่ะ อยากทำอะไรรีบทำ